ข้าราชการทุกๆท่านนะคะช่วยกันแก้ไขสิ่งที่ผิดนะคะ ช่วยกันแก้ไขสิ่งที่ผิดเถอะค่ะเรามาช่วยกันพัฒนาประเทศมาล้างคนชั่วให้ออกไปจากแผ่นดินของเรานะคะ ทำแผ่นดินของเราให้สะอาดค่ะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ถ้าเราร่วมมือกันช่วยเหลือกันนะคะประเทศชาติของเราเนี่ยมันพัฒนาไปได้เยอะแยะมากมายเลยและประเทศของเราเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติสามารถที่จะโอ้โหเจริญรุ่งเรืองได้มากกว่านี้เยอะเลยล่ะค่ะถ้าหากว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะคะ ทำเถอะค่ะทำวันนี้อย่าไปกลัวเขาอย่าไปเกรงอำนาจของเขานะคะคนเราเกิดมามันก็ต้องตายทุกคนเวลาตายก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดีนะคะคุณจะเหลือสมบัติเอาไว้ให้ลูกคุณล้างผลาญเล่นเหรอคะหรือว่าจะเหลือสมบัติเอาไว้ทำอะไรอ่ะ นะคะสมบัติเงินทองที่ได้มามันเป็นเงินที่ผิดกฎหมายมันเป็นเงินที่ทุจริตไปเบียดเบียนเขามาไปลักทรัพย์ไปโกงเขามาอย่างเงี้ยมันภูมิใจเหรอคะคุณใช้เงินอยู่บนความเดือดร้อนของคนอื่นอ่ะมันภูมิใจเหรอคะคุณทำงานมีตำแหน่งมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีแต่คุณทำผิดอ่ะคุณเข้ามาบริหารคุณก็เป็นมือเป็นไม้เป็นแขนเป็นขาให้กับเขาช่วยกันธุรกิจโกงกินประเทศชาติอย่างเงี้ย คุณไม่ละอายแก่ใจเหรอคะ นะคะเราอยากให้ข้าราชการไทยมีสำนึกรักในประเทศชาติของตัวเองชาติของเราประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะประชาชนทุกคนคนส่วนใหญ่ของประเทศก็เป็นคนไทยนะคะช่วยกันเถอะค่ะเรามาช่วยกันนะคะ กำจัดไอ้สิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยออกไปนะคะอะไรที่เขาจะต้องทำอะไรที่เขาจะต้องเสีย ตรวจสอบนะคะต้องตรวจสอบแล้วก็อย่าดองเรื่อง อย่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ แถไปแถมานะคะ ให้มารับเรื่องก็ส่งคนมารับตัวเองไม่กล้ามารับก็ไม่กล้าที่จะบอกความจริงว่าเรื่องมันไปถึงไหนแล้วมันไปไม่ได้ก็ต้องส่งคนมารับเรื่องแล้วก็โยนกันไปโยนกันมานะคะหมดเวลาแล้วค่ะ นะคะเราต้องการความโปร่งใสเราต้องการความจริงความถูกต้องข้อเท็จจริงค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะช่วยกันค่ะช่วยกันนะคะประเทศไทยจะได้เจริญค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เผาบ้างพี่เผา
เอาหน่อยหน่อย ครับสวัสดีครับ ผมก็มาจากทางดอนทางอีสานนะครับเป็นตัวแทนจากทางอีสานมา
ดังๆหน่อยครับ
ก็ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าให้สรรพากรดูหน่อยนะครับ เพราะว่าตาฮาลานนี่มันเป็น ของแขกดอยม้อยแดดพูดง่ายๆแค่นี้นะครับยกเลิกได้ก็ยกเลิกไป
ครับ วันนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่พวกเราพี่น้องอปปสนำโดยผอ.ดีนะครับตอนเช้าเราก็ไปรัฐสภามาแล้วครับไปกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคไปตามเรื่องของเราที่ปีที่แล้วเราก็ไปตามเรื่องไอ้ที่บันทึก การประชุมนะครับเราไปขอเรื่องมาเพราะเขาไม่ให้ถ่ายทอด เราไปตอนเช้ามาแล้วแต่ตอนนี้เราก็ภารกิจที่สองคือมากรมสรรพากรมาตามเรื่องที่ทำไมคุณไม่เก็บภาษีพวกอิสลาม ที่เก็บตาฮาลาลได้เป็นปีละประมาณ 200,000 300,000 กว่าล้านครับ เพราะว่าทำไมไม่เก็บทำไมไม่กล้าแตะต้องพวกอิสลามเลยครับ ทำไมเงียบเฉยเลยเวลาเรามาคุณก็ ตัวใหญ่ๆก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับส่งแต่ตัวแทนมาแก้หน้าให้ นะคุณไม่มีทางออกให้เราใช่ไหมเราต้องการความชัดเจนทำไมคุณให้อภิสิทธิ์แต่พวกอิสลามพวกลัทธิทะเลทรายล่ะครับพวกนี้มาสร้างชาติให้เราเหรอ พระเจ้าตากสินล่ะครับกู้ชาติกู้ประเทศให้เรา พระนเรศวรนะครับ ไม่ได้ไปอวยแต่พวกอิสลามตอนนี้หมดเวลาหมดยุคแล้วครับที่จะไปอวยนะคนนี้พวกเราชาวไทยพุทธให้เห็นหัวชาวไทยพุทธมั่ง มันไม่ใช่ว่าขออะไรก็ให้หมดแล้วครับวันหน้าเขาจะมาขอแผ่นดินคุณแล้วเนี่ย อะไรเราก็ใจดีหมดเลยขอให้ทำงานได้แล้วครับเรามาปลุกจิตใต้สำนึกพวกคุณให้มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักเผ่าพันธุ์ของเราทำงานเพื่อเผ่าพันธุ์ของเรา นะครับ นะขอให้มีจิตใต้สำนึกนะครับพวกเรามาเรียกร้องความเป็นธรรม จะสิ้นปีเก่าจะต้อนรับปีใหม่แล้วครับสิ่งดีๆก็คงจะเกิดขึ้นมามั่งแล้วนะขอให้ทำจิตใจให้กล้าหาญหน่อยครับอยู่ร่วมกับพวกเรา นะครับไม่ต้องไปกลัวมันหรอกพวกอิสลามพวกเนี้ยมันเพิ่งมาอาศัยพวกเราอยู่พวกเราเป็นเจ้าของประเทศ นะครับทำให้มันถูกกฎหมาย อะไรที่ไม่เป็นธรรมที่ไม่ถูกต้องขอให้ทำดี นะครับพวกเราก็จะยกย่องเชิดชูพวกคุณถ้าคุณทำไม่ดีเราก็อย่ามากระตุ้นอย่างนี้แหละครับ